สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเรา rayya789Tarot เช่นเคย ขอสวัสดีปีใหม่ สวัสดีสงกรานต์ด้วยเนาะ วันนี้ถ้าหากใครไม่ไปเล่นน้ำไปเที่ยวสงกรานต์ก็มาฟัง random กับเรยาเนาะ หัวข้อของเราในวันนี้คือ ใครที่แอบปลื้ม แอบชอบ เนาะแอบปลื้มคุณอยู่ ปัจจุบันนี้อะ เรามาดูไปพร้อมๆกันมาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะเพื่อนๆอาจจะมีคนที่ แอบชอบแอบปลื้มอยู่เนาะโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้เนาะ ก่อนที่ไป ฟังความหมายจากหน้าไพ่เลยาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ใช้วิจารณญาณเนาะฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรยาด้วยนะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะใครที่แอบชอบแอบปลื้มเพื่อนๆอยู่ในตอนนี้เขาเป็นคน ยังไงบุคลิกยังไงเนาะ7ถ้วยออกมา7ถ้วยออกมาก็คือ คนที่มีจินตนาการเนาะ มีเสน่ห์ มีจินตนาการ เป็นคนช่างเลือกช่างฝันประมาณนั้น อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับงานอิสระ งานออนไลน์งานที่ หลายๆแขนงก็ได้นะ งานเกี่ยวกับการสื่อสารงานออนไลน์นักร้องนักแสดงแต่เกี่ยวกับงานที่เป็นอิสระเนาะฟรีแลนซ์อะไรต่างๆก็เป็นไปได้เนาะอาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้นะ ไพ่ใบนี้เนาะ ถ้าหากเป็นตัวคุณเองคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความน่ารัก เป็นคนที่มีจินตนาการมีความฝันประมาณนั้นเนาะ โอ้ใบต่อไป ไพ่ Lover ขึ้นมาคือ คุณกับเขาเคยรู้จักกันแล้วไหม เคยคบกันหรือว่าคุยกัน ส่วนมากก็คือคุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันเนาะ รู้จักกันในสายงาน หรือรู้จักกันใน แวดวงสังคมที่คุณกับเขาใช้ชีวิตอยู่ก็เป็นไปได้เนาะเป็นงานอิสระงาน ไปเจอกันใน งานพบปะสังสรรค์หรือประชาสัมพันธ์งานแถลงข่าว ดารานักแสดงอะไรประมาณนั้นนะเกี่ยวกับงานที่ เป็นอิสระงานอีเวนต์อะไรก็ได้เนาะ คุณกับเขาเป็นคนที่ มีความน่ารัก หรือเขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ มีความสามารถเนาะทำงานเก่ง สื่อสารเก่งเป็นคนที่ บุคลิกแบบมีไฟเนาะมีแรงดึงดูดมีเสน่ห์ ต่อเขามากๆก็เป็นไปได้เนาะราชินีถือไม้คือ เป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ ทำงานเก่งคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงประมาณนั้นมีความฉลาดเฉลียวเนาะแล้วก็มีความจริงใจด้วย มีความสามารถหลายๆเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นอกมั่นใจประมาณนั้นเนาะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนแบบนั้นมีเสน่ห์มีความน่ารักมีแรงดึงดูดต่อเขา หรือเขาคนนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ พลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้นะ โอ้ เป็นไปได้มากๆเลยคุณกับเขาเป็นคนที่อยู่ทางไกล อยู่ไกลกันเนาะ บาง energy ก็ พบเจอกันใน โลกออนไลน์ เนาะเจอกันในแบบ แอปหาคู่ อะไรประมาณนั้นแต่เน้นไปทางแบบรู้จักกันแล้ว เนาะหรือว่าคุณกับเขาเคยรู้จักกันเคยคุยกันเคยคบกัน แล้วก็ ห่างหายกันไปประมาณนั้นหรือ เจอกันในงานอีเวนต์ในงานพบปะสังสรรค์งานแบบงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างแล้วทีนี้ก็ได้ contact กันเนาะแต่ คุณกับเขา อยู่ห่างไกลกันแล้วก็สื่อสารการติดต่อกันใน ออนไลน์ก็ได้ในเนาะในเส้นทางออนไลน์ โทรวิดีโอคอลหรือส่ง message direct อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เป็นคนที่มีความห่างไกลนะอยู่ไกลกันเนาะ ต่างชาติได้ บางคนบาง energy ก็ เจอกันในแวดวงสังคมที่เป็นสายงานเป็นการต่อสู้งานอะไรที่มีคนเยอะๆมีความ ขัดแย้งแข่งขันกันประมาณนั้นน่ะเนาะ ก็เป็นไปได้นะ อ๋อ อยู่ไกลแน่นอนคนคนนี้เนาะคนที่แอบปลื้ม แอบ ชอบคุณอยู่ประมาณนั้น เป็นไปได้นะบางคนบางท่านก็อาจจะเจอกันรู้จักกันแล้วทีนี้ เมื่อก่อนอาจจะ คุยกันเป็นทางเลือกให้กันและกันแล้วก็ห่างกันไปเติบโตก็เป็นไปได้เนาะ และทีนี้ อาจจะเป็นไปได้นะคุณกับเขาห่างกันไปเพื่อเติบโตในสายงาน เนาะ และทีนี้พอ ห่างกันไปช่วงระยะหนึ่งอาจจะนานกว่า7ปี6ปี5ปีบางคนเนาะต่างฝ่ายต่างไปเติบโตและมีหน้าที่การงานที่มั่นคง การเงินที่ มั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยแล้วเนาะมีฐานะที่โอเคแล้วก็ทีนี้เขาอาจจะ อยากจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณก็ได้เนาะหรืออยากวนเวียนกลับมาทำความรู้จักกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เนาะ อ๋อคุณกับเขาเป็นคนที่ มีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ซื่อตรงในความรักเนาะรักใครรักจริง เป็นคนที่เชื่อถือได้ประมาณนั้นมีฐานะที่ร่ำรวยนะมั่นคง ไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึก นึกคิดทางภายในจิตใจของคุณกับเขาก็คือมีความมั่นคง น่าเชื่อถือเชื่อถือได้ รัก เดียวใจเดียวมีความรักที่มั่นคงแน่นแฟ้นประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ต่างคนต่างมีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันประมาณนั้น เขามีคิดอยู่เนาะจะเดินทางมาหาคุณก็เป็นไปได้อาจจะเดินทางมา มอบความรู้สึกมามอบแบบ สิ่งดีๆมามอบความรักให้กับคุณก็ได้นะ เนาะ คนที่แอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเพื่อนๆเนาะ อายุเยอะกว่าคุณแน่นอน มีความเป็นผู้นำ ที่เด็ดขาด เป็นคนที่มีเหตุผลจ๋าคนหนึ่งเลยแบบใช้เหตุใช้ผลในการดำเนินชีวิตประมาณนั้นเนาะ เขาเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบ กล้าตัดสินใจเป็นคนที่ ตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองประมาณนั้น เป็นคนที่จัดการ ปัญหาเหตุการณ์เฉพาะหน้าของเขาได้ดีมากๆเลยเนาะ อ๋อเป็นไปได้คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่าย แม่ม่ายเนาะ หรือว่าเคยแต่งงานมาแล้วเคยเลิกลาเคยแบบ ถ้าไม่เป็นพ่อม่ายก็คุณกับเขาสองคนเคยรู้จักกันมาแล้วในระยะหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ มีการ ห่างหายกันไปห่างไกลกันไปเนาะ หรือต่างคนต่างไม่เข้าใจกันหรือว่า มีการแยกทาง separate ต่างคนต่างฝ่ายต่างไปเติบโตในสายงานใน ไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองประมาณนั้นเนาะ อาจจะห่างกันไป5ปี7ปี6ปีบางคนเนาะ2ปีบางคนน่ะ และทีนี้ พอต่างฝ่ายต่างมีความมั่นคง ทางการเงินการงานเนาะแล้วก็ มีการเติบโตทางความรู้สึกทางจิตวิญญาณและทีนี้ก็เขาอาจจะ อยากจะเข้ามาเดินทางเข้ามาเนาะมาหาคุณแล้วก็มา พูดคุยมาทำความรู้จัก ถ้าหากเป็นไปได้ก็ บอกรักแล้วก็ เรียนรู้กันไปเป็น ความสัมพันธ์ที่เป็น long term relationship ก็เป็นไปได้เนาะ อ๋อคนคนนี้มีความจริงใจนะมีความจริงใจมีความรัก แบบจริงใจไร้เงื่อนไขให้กับเพื่อนๆเนาะ เออ เพื่อนๆกับเขา อาจจะอยู่ในธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุดินพฤษภมังกรกันเนาะ เป็นคนที่เกิดวันที่7เดือน7เดือนกรกฎาคมวันเสาร์วันที่6ราศีเมถุนเดือนมิถุนาเนาะวันศุกร์ วันที่1วันอาทิตย์ได้เดือนมกราได้ วันที่2วันจันทร์เดือนกุมภาได้ วันที่5วันพฤหัสบดีเนาะ เดือนพฤษภาได้ประมาณนั้นเนาะคุณกับเขาเนาะ มาดูอีก ไพ่อีกหนึ่งสำรับเนาะ ความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปต่อ เขาจะเข้ามา take action หรือว่า เขาจะทำอะไรในอนาคตอันใกล้ๆนี้มาดูอีกสิ เนาะ เป็นไปได้นะเป็นคนที่เคยรู้จักกันแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะ ผ่านๆเข้ามาในชีวิตแล้ว ไม่ได้คุยอะไรจริงจังเนาะแล้วก็ separate กันต่างฝ่ายต่าง ไปเติบโตก็ได้ในสายงานเนาะ ไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองประมาณนั้น และถึงเวลาหนึ่ง ถึงเวลาที่เหมาะสมเนาะเขาอาจจะ เข้ามาประมาณนั้น เดินทางมาหา พูดคุยสื่อสารกับคุณก็เป็นไปได้เนาะ เขาจะ take action ไหมในอนาคตอันใกล้ๆนี้เนาะมาดูสิ เขายังคิดๆอยู่เนาะ คิดวางแผน The Lover ขึ้นมาอีก2รอบ <laughs> เป็นคนรักของคุณนั่นแหละ อ๋อบางคนบางท่าน เคยเป็นคนรักเก่าเคยจบกันไปเนี่ย10ดาบเดทเนาะ เป็นไปได้มากๆเลยคนรักเก่าเคยรู้จักกันแล้วเนาะ10ถ้วย The Star เขายังมีความหวังกับคุณอยู่เนาะยังมีความหวังยังคิดว่าคุณคือ ครอบครัวของเขาอะไรประมาณนั้นแต่ยังติด อะไร อ๋อคนคนนี้เขาไม่ได้มาแบบ เล่นๆนะ ถ้าเขามาคือเขามาจริงเขามีการตัดสินใจแล้วก็คิดมาดีแล้วใช้เหตุและผลเนาะเนี่ยเป็นการวางแผนนะเขาวางแผนอะไรอยู่ อ๋อ คุณและเขาเคยผิดหวัง เสียใจเนาะเคยไม่เข้าใจกันในอดีต เนาะ เนี่ย ชัดมากเลยเป็นคนรักเก่าเป็นคนรักที่ คบกันแต่ไม่มีสถานะให้กันและกันประมาณนั้นเนาะ ต่างฝ่ายต่างยังมีความมั่นคง อ๋อคนคนนี้อยากได้โอกาสจากคุณแน่เลยเนาะ มีความเครียดนะ เสียดายเศร้าอยากกลับมาแบบ ต่อสู้ สู้อีกรอบหนึ่งประมาณนั้น เพื่อนๆอาจจะได้ข่าวนะ ได้ข่าวในอนาคตอันใกล้ๆนี้ ได้ข่าวคราวหรือได้รับ สัญญาณได้รับข้อความอะไรประมาณนั้นนะเนาะจากเขาคนนั้นนะ เขากำลังคิดอยู่วางแผนเปลี่ยนแปลงเนาะ ไม่ต้องตกใจนะที่ไพ่ขึ้นมาเป็น Tower หรืออะไรประมาณนั้นนะเนี่ย เขา ยังไงคุณก็เป็นความสุขของเขาประมาณนั้นเนาะ ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะนิ่งกันไปก่อนประมาณนั้น เนี่ยอนาคตข้างหน้านี้แน่นอนเลย เนาะ ความสุขจะเริ่มเข้ามาเนี่ยเป็นคนเก่าของคุณชัวร์เนาะ อ๋อ Wheel of Fortune แล้วก็ Strength อ่ะ ไพ่ขึ้นมาชัดเจน คนที่แอบปลื้มแอบชอบเพื่อนๆอยู่คือ คนเก่าของคุณคุณเคยรู้จัก กับเขาคนนั้นแล้วเนาะ ในอนาคตอันใกล้ๆนี่แหละเขา จะเข้ามา เนาะ เขากำลังคิดอยู่ อาจจะใช้เวลานิดหนึ่ง คุณไม่ต้องห่วง ทั้งไพ่ The Sun Strength Wheel of Fortune ขึ้นมาเนาะแล้วก็3ถ้วย1ถ้วยคนคนนี้ เขารักคุณ อย่างไร้เงื่อนไขอย่างจริงใจเขาจะเข้ามาจริงใจกับคุณถ้าเขาจะเข้ามาเขาจะเข้ามา ไม่เข้ามาแบบเล่นๆเหมือนเมื่อก่อนเหมือนอดีต เนาะอดีตที่เคยเจ็บปวด เขาอาจจะยัง ยังกลัว กลัวคุณยังไม่เปิดรับประมาณนั้น ดูไพ่สองสำรับขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย แล้วก็ The Lover ขึ้นมาเนี่ย double double เนาะ คือคนคนนี้เขารักคุณจริงๆนะ รักแล้วก็จริงใจ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหาก เพื่อนๆ ถ้าหากคุณมีพลังงานแบบนี้ อยู่รายล้อมอยู่รอบ ตัวของคุณให้คุณสังเกตดีๆเนาะ ถ้าตรงกับใครน่ะ ถ้าสมมติเขา take action หรือมีข้อความอะไรมาให้คุณสังเกต แล้วก็ดูสัญญาณ ให้คุณเปิดใจลองเปิดใจกับเขา แล้วก็ดูการกระทำของเขา การกระทำสำคัญที่สุดเนาะ ดูที่การกระทำ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยโรแมนติก อาจจะเหตุผลจ๋า อาจจะไม่ค่อย บอกรักคุณก็ได้ แต่เขาจะทำ การกระทำของเขาจะแทนคำบอกรัก ประมาณนั้นเนาะ โชคดีมีความสุขนะ ขอบคุณมากๆที่ เข้ามานั่งฟัง จนจบเนาะ เข้ามาเป็นเพื่อนเลยา ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะ ไว้ให้เลยาได้เข้าไปอ่านด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เลยาไปก่อนนะ โชคดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย